ค่ะเรากลับมาเจอกันเบรกสุดท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอยากจะขอคำแนะนำในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับคุณหมอปิงนะคะ ก็โทรศัพท์มาได้ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ สอง หก แปด เก้า สาม หก เจ็ด สาม สำหรับสมาชิกวันนี้เราใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราว่าอาจจะ
อันนี้ชั่วคราวไปก่อน
ดู อ่าเพราะว่า เราก็ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเกิดสมาชิกโทรมาตอนอาจจะจบรายการไปแล้ว
ครับ
จะใช้เบอร์ไหนดี เพราะฉะนั้นตอนนี้ชั่วคราวที่เบอร์มือถือเบอร์นี้ก่อน
ครับ ตอนนี้
ถ้าใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ
แต่ที่แน่ๆ
ศูนย์ ค่ะอาจารย์
หลังไมค์บอกว่าสายไหม้แล้ว
<laughs> สายเยอะแล้ว ศูนย์แปดหก
ไหม้ไปแล้ว
เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง อันนี้สมัครสมาชิกของรายการคลีนิคไทยจีน
ครับ
นะคะ อาจารย์ปิงบอกว่าเดี๋ยวคงต้องกลับไปก่ายหน้าผาก ถามว่าก่ายหน้าผากเรื่องอะไร เตรียมโปรแกรมกิจกรรมแล้วล่ะอาจารย์ เพราะว่ารู้สึกว่าคนผู้ฟังทางบ้านนี่จะสนใจเยอะมากเลยนะคะ
ครับ ครับยินดีครับเพราะว่า
แล้วก็หนังสือด้วยอาจารย์
ครับก
อืม็
คือเราคุยกันอยู่ตลอดเวลาเนาะการแพทย์แผนจีนนะฮะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
การแพทย์แผนโบราณเราเนี่ย
ค่ะ
ทางวัด ตะวันตกเออกับทางวันตกจะต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ตะวันออกกับตะวันตกจะต่างกัน
ค่ะ
นะตะวันตกจะเน้นทางสู้รบมากกว่า
สู้รบก็คือ
คือ
เจอปุ๊บฆ่าเลย
ฆ่าเลย
อ่าตัดออกเลยอืม
นะ ครับแต่แพทย์ ทางตะวันออกเนี่ยจะเน้นทางป้องกัน
ค่ะ
เน้นทาง ดูแลตัวเองมากกว่า
ค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่มีมีโอกาส
ค่ะ
จะเจอกันนะฮะดูแล
ค่ะ
ก่อนที่จะป่วยจะดีกว่า
ค่ะ ใช่
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ทีมคณาจารย์หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ
ครับ
ก็จะมาสลับสับเปลี่ยนเวลาทำกิจกรรม เพราะนั้นต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะสำหรับท่านที่เป็นสมาชิก
ครับก็ต่อไปก็คงจะไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่คนเดียวละ
จะหลากหลายละ
จะหลากหลาย
นะคะจะหลากหลายแล้วก็จะมีกิจกรรมพบปะกันมากขึ้น
ครับผม
นะคะ เพราะว่าบางท่านคนไทยเราขี้เกรงใจอาจารย์ บางครั้งเห็นเราคุยกันอยู่มีหลายท่านเลยบอกว่าไม่กล้าโทรมาป้าเห็นกำลังคุยสนุกนะคะแล้วก็เลยอ้าวไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
เราจัดกิจกรรมเผื่อจะได้มาเจอเจอกัน
ครับ
นะเห็นหน้าค่าตากันนะคะเอาละค่ะอาจารย์ขอกลับมาในเรื่องของอรองช้ำอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะไปคำถามที่ได้ฝากไว้นะคะ
ครับ ครับ
เอ่อเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกแล้วว่ารองช้ำก็คืออาการที่เส้นเอ็นบริเวณฝ่าเท้าหรืออุ้งเท้าเนี่ยมีอาการอักเสบ
ครับคือ
แล้วทำไมค่ะอาจารย์
<coughs> เวลาอักเสบมากๆเข้าเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายเพื่อเขาเห็นว่ามัน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหว
ค่ะอาจารย์
รับน้ำหนักไม่ไหว
ค่ะ
นะด้วยความหวังดี
ค่ะ ค่ะ
นะร่างกายก็จะสร้างเดือยสร้างสร้างกระดูกมาเช่นนึง
อ๋อ ร่างกายฉลาดอีกละ
ออกมา
ฉลาดอีกละอ่า
<laughs> ฉลาดอีกแล้ว
อ่า
นะฮะสร้างออกมานะฮะตรงตรงข้อเท้าข้างหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะใกล้ๆเอ็นร้อยหวายนะอาจารย์นะ
มันจะเป็นกลมๆอย่างนี้ ใกล้ๆเอ็นระหว่างตรงข้อเท้ามันจะมันลงมาอย่างนี้กระดูกมันจะลงมาอย่างนี้นะฮะมันจะมีมักจะมีไอ้
ค่ะ ค่ะ
แคลเซียมที่สร้างออกมา
อืม
นะฮะสร้างออกมาพอสร้างพอไม่สร้างอย่างกับดี พอสร้างออกมาปุ๊บมันจะสีกับกล้ามเนื้อ
ค่ะ กล้ามเนื้อมันก็เจ็บอยู่แล้วอ่ะอืม
ใช่มันก็อักเสบบ่อยขึ้นอีก
แล้วทำไมบางคนเป็นทำไมไม่เป็น บางคนก็ไม่เป็นอ่ะอาจารย์
บางคนไม่ถ้าว่ามันเป็นนานๆถึงจะสร้างขึ้นมาถ้าเป็นระยะสั้นๆไม่เป็น
มันมันมันมีคือคืออย่างอาการรองช้ำเนี่ยโอ้ยเห็นบางคนเขาก็เดินทำงานตลอดนะก็ไม่มีเคยมีอาการรองช้ำเกิดขึ้นนะแต่ทำไมคุณลุงคุณป้าบางคนก็บอกป้าก็ไม่ค่อยจะได้ไปไหนนะทำไมมันปวดอ่ะ
ครับ คือปกติครับปกตินะฮะเพราะว่าร่างกายคนเราสร้างมาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อ
นะฮะจุดด้อยจุดอ่อนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะฮะ
ื ม ค่ะ ค่ะ
บางคน เอ่ออาจจะเป็นรองช้ำได้ง่ายนะฮะด้วยน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
คือแน่นอนที่สุดถ้าน้ำหนักคุณสูงคุณเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอ่อแทนที่ว่าค่าแปดสิบโล
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเท้าข้างหนึ่งก็คือสี่สิบ
เท้ามันเล็กด้วยเนาะ
อ่า
อืม
คือสี่สิบโล
อ่า
กับอีกคนหนึ่งเขาเอ่อห้าสิบกิโล
ค่ะ
ข้างหนึ่งแค่ยี่สิบห้า
เออเขาเบากว่าเราอะ
ถูกไหมเพราะถ้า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 เทียบอย่างนี้ปั๊บเออยี่สิบห้ายังไงก็ต้อง
<laughs> เบากว่าแน่ๆค่ะ
ก็ต้องเบากว่าอาการต้องเบากว่า
ถูกต้องถูกต้องค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือข้อแรกแต่บางคน
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบกิโลเองสี่สิบกว่าโลด้วยซ้ำ
ก็มีอาการปวด
ก็ปวดส้นเท้าก็มี
อย่างอย่างกรณีนิ้วล็อกอะอาจารย์อาจารย์จะบอกนิ้วล็อกส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่คนไทยเวลาไปซื้อกับข้าวชอบเกี่ยวเงี้ย
ครับ ครับชอบเกี่ยว
ก็เลยเป็นนิ้วล็อก
ครับ
รองช้ำเนี่ยมีมีสาเหตุหลักๆอย่างนั้นไหมอาจารย์
คือมีครับก็คือการใช้เท้าที่ผิดปกติไปอาจจะไป
อืม
เอ่อชอบเอ่อขยงเท้าบ่อยๆใส่ส้นสูงนะฮะอ่านะฮะ
ใส่ส้นสูง อ่า อ่าอ่าอ่า ค่ะ
พวกนั้นก็มีเยอะนะครับนะฮะ
อ๋อ
ทีนี้
ค่ะ
เอ่อ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องขยงเท้า
ค่ะอาจารย์
นะฮะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราขยงก่อนที่มันปวดให้มันแข็งแรงก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะ ก็จะ ดีขึ้น
อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะมาพูดถึงวิธีการ การป้องกันไม่ให้เป็นรองช้ำหรือว่าถ้าเป็นแล้วจะรักษาเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะแนะนำยังไงคะในกรณีของคนคนที่เป็นแล้ว
ผมผม เอ่อ แพทย์ตะวันออกเรายังไงก็คือ
ค่ะ
ป้องกันไว้ก่อน
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
นะเราต้องป้องกันก่อนก่อนที่จะเป็น
ก่อนที่จะปวด
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิธีป้องกันยังไง
ค่ะ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายยังไงคะหมุนซ้ายหมุนขวา
เอ่อขยันเท้าจะดีกว่า
อ๋อมันเป็นที่เท้ามันก็ต้องไปออกที่ที่เท้านี่เนาะ
<laughs> ใช่ใช่นะฮะก็คือจริงๆแล้ววันก่อนผม
อืม ค่ะ ค่ะ
เราคุยกันเรื่องของ เอ่อ ตะคริวที่น่อง
ตะคริวที่น่องใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมจะสอนอยู่ท่าหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็คือ
ค่ะ
ยืนแล้วก็ขยับเท้าขึ้น
ค่ะ ยืนแล้วยืนยืนอยู่กับพื้นเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วค่อยๆเขย่งเท้าขึ้น
ขยับขึ้น นะฮะ
อ่า
อ่านะฮะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามีมีภาพอยู่
เดี๋ยวเราจะมีภาพภาพประกอบด้วยอ่าอย่างนี้อาจารย์
นะฮะ อ่าเนี่ย ครับ
แล้วแล้วเวลายืนนี่ต้องใส่รองเท้าไหมอาจารย์
จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะไม่ใส่จะดีกว่า
อ๋อไม่ว่ากัน อื
นะครับ
ม
นะฮะขยันขนาดไหนให้สูงสุดนะครับให้สูงสุดสามวินาทีแล้วก็วางลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ขยันขึ้น
อ๋อค่ะ เขย่งไม่ใช่ยกปลายเท้านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขยันขึ้น
เดี๋ยวแต่ละท่านจะเข้าใจคือการยกปลายเท้าไม่ใช่เขย่งเฉยๆ
ไม่ใช่ ขยันเฉยๆ
นะฮะเขย่งเฉยๆค่ะ
นะฮะ แล้วอย่างหนึ่งขณะ มือหาอะไรจับไว้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ เออเดี๋ยวมันล้ม
เพราะ
คราวนี้หนักเลยลองช้ำหายเป็นอย่างอื่นยุ่งเลย
<laughs> เพราะ ใช่ ใช่นะฮะ
โอ้
หามาจับไว้หน่อยหนึ่งนะฮะไอ้
ค่ะจับไปด้วย
ตรงนี้ก็จะทำให้เส้นเอ็นเนี่ย
ค่ะ
ได้ ได้รับการ คือดึงอยู่เรื่อย
บริหาร
บริหาร
อืม
นะฮะจะบริหารนะครับ ท่านี้ค่อนข้างดีนะสูงอายุทำสักหน่อยหนึ่งนะฮะนอกจาก
ค่ะ ค่ะ
ช่วยทำให้ รองช้ำดีขึ้น
ค่ะ
เออเออยังป้องกันการเป็นรองช้ำ
อันนี้ป้องกันได้ด้วย
ป้องกันนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะใครอย่างนี้จะเจ็บมาก นะถ้าถ้าเป็นแล้วก็อย่าอย่าอย่าไปทำนะครับ
อืม อืมค่ะ
คือป้องกันนะครับ
ค่ะ
คนไหนที่ มีปัญหาเรื่องเท้าชา
ค่ะ
เนื่องจากการสูบบุหรี่ก็ดี
ค่ะ
เนื่องจาก
เบาหวาน
เบาหวานก็ดีนะ
ค่ะ
ก็ลองต้องออกกำลังกายอย่างนี้บ่อยๆครับ
ใช้วิธีนี้ได้ ค่ะ
ตะคริว
ค่ะ
ที่น่องบ่อยๆนะฮะก็ใช้วิธีนี้ได้
ค่ะ
นะ
อืม
แม้แต่ ดิสิดวง
ค่ะอ๋อลิสีดวงเกี่ยวอะไรกับปลายเท้าอ่ะอาจารย์
คือคือเส้นนี้มันเป็นเส้นพอเวลาเราขยับเท้าปั๊บนะฮะ ตรงข้างตรงน่องจะตึง
ใช่เส้นเอ็นมันต้องไต่ขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนอ่า
ใช่ไหมฮะ อ่า เส้นที่น่องเนี่ยเป็นเส้นเอาอ่า กระเพาะปัสสาวะ
อ๋อ
ซึ่งแพทย์จีนเราบอกกระเพาะปัสสาวะนั้น
ค่ะ
นะเส้นกระเพาะปัสสาวะควบคุมเส้นเอ็น
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเส้นเอ็น
ค่ะ
นะฮะไอ้เส้นเอ็นในทฤษฎีแพทย์จีนคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อะไรที่แล้วที่ยืดหยุ่นได้เราเรียกว่าเส้นเอ็น
อ่าฮะ
นะฮะ
ค่ะ
ทวารหนักดูทวารหนักก็
หูรูดทวารหนักอ่าใช่มันก็จะเป็นเส้นเอ็นไม่งั้นมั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 นขยายไม่ได้อ่ะอ่าใช่ใช่
เป็นเส้นเอ็น ใช่ เพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นเส้นเอ็นเหมือนกัน
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ช่วยได้นะ
ค่ะ
วิธีง่ายๆก็คือเวลาเราเขย่งขึ้นมา
ค่ะ
นะแล้วก็ขมิบไว้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขมิบไว้
ค่ะ
แล้วก็เวลาปล่อยก็ผ่อน
อ่ะอันนี้รักษาอะไรอาจารย์
เออดิซิดงทวาร
อ๋อเอาเอาคนคนคนละเรื่องกับรองช้ำนะโอเค
ใช่ คือใช้ได้หมด
อ่า อ๋อคือถ้า
ท่าเดียว
ถ้าใครเป็นรองช้ำอย่างเดียวหรือป้องกันอย่างเดียว
ครับ
ก็แค่เขย่งปลายเท้าอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
ค้างไว้กี่นาทีนะคะอาจารย์
สามวินาที
สาม สามวินาทีนับหนึ่งถึงสามหนึ่ง
ใช่
สอง สามแล้วก็วางเท้าลง
ใช่
แล้วก็ยกขึ้นมาหนึ่ง สอง สามแล้วก็วางลง
ใช่
วันหนึ่งกี่ครั้งคะ
เริ่มจากห้าสิบ
เริ่ม
แล้วค่อยๆเพิ่ม
ห้าสิบครั้งนี่หมายถึงต้องต่อเนื่องกันเลยไหมคะอาจารย์
ต่อเนื่องกัน
ห้าสิบครั้ง
ครับ
เริ่มจากจุดตรงนี้ก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องริดสีดวง
ครับ
จะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในก็ตาม
ครับ
ให้ใช้การเราเรียก
เหมือนกัน
อ่ะ
ยกขึ้นมา
ยกขึ้นมา
อ่าแล้วก็ขมิบ
ค่ะ ขมิบก้น
ขมิบก้น
อ่าพูดง่ายๆก็คือยกปุ๊บขมิบก้นด้วย
อ่า
หนึ่ง สอง สามได้ไหม
หนึ่งสองสามเหมือนกันนะฮะแล้วก็วางลง
<laughs> โอเค โอเคอ่ะลองใช้ดูนะคะวิธีนี้นะลองใช้ดูนะคะ
ครับ
อาจารย์คะเอ่อขอไปคำถามของคุณสุภาพรสักหน่อยหนึ่งอาจารย์นะคะ
ครับ
คุณสุภาพรบอกว่าลูกของคุณสุภาพรเนี่ยคลอดลูกออกมาได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วค่ะแต่ว่าร่างกายเนี่ยค่อนข้างจะผอมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เขายังให้น้ำนมลูกตามปกตินะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะถามคุณหมอค่ะว่าคุณแม่ที่ร่างกายผอมและยังต้องให้นมลูกอยู่เนี่ย
ครับ
คุณหมอแนะนำว่าควรจะใช้ยาตัวไหนดีหรือว่าควรจะเสริมร่างกายยังไงดี
คือไม่ควรใช้ยา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คือการที่เราเราเรา มีกำลังให้ให้นมลูกอยู่เนี่ย
ค่ะ
พยายามเลี่ยงยาทุกชนิด ไม่ว่ายาจีนยาไทยยาฝรั่งยาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นไปได้
หรือสมุนไพรก็ตาม
ใช่ไปไม่ได้อยากกิน
อือฮึ
นะใช้โภชนาบำบัด นะโภชนาบำบัดนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
อย่างเช่น ใช้ตุ๋นไก่
ไก่ตุ๋นเนี่ยนะอาจารย์นะอืม
ไก่ตุ๋นนะนะเออนะฮะใส่ พวกเอ่อ พวกพริกไทยใส่อะไรพวกนั้น
ใส่พริกไทยเครื่องเทศอะนะคะ
นะฮะ ใช่เครื่องเทศนะฮะเพราะ
ค่ะ
ยาตุ๋นไก่อ่าเพราะตุ๋นไก่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนแทนที่จะเป็นไก่ตุ๋นก็เป็นปลาตุ๋น
นะฮะ ปลาตุ๋นปลาช่อนปลาอะไรพวกนั้นใช่นะฮะ
ปลาต้ม อืมปลาช่อน
บำรุงพวกนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ทำคอเลสเตอรอลทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นมานิดหน่อยก็ได้กินพวกไข่
ไข่ไข่ไข่แดงหรือไข่ขาวคะ
นะฮะไข่ไข่แดงไข่ทั้งไข่แดงไข่ขาว
อ๋อได้เลยทั้งลูกนะคะ
อ่าพวกนั้นอ่าพวกนี้
ค่ะ
นะครับคือพยายาม
ค่ะ
ให้อาหารกับตัวเองเยอะขึ้น
ค่ะ
นะครับให้อาหารกับตัวเองเยอะขึ้น
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะเพราะว่า คือตัวนี้เรากินสองคน
ใช่ใช่
ต้องเข้าใจตรงอย่างหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งกลัวอ้วน
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้เรากินสองคนให้ให้ลูกแข็งแรงก่อนวันหลังเราเราคงอ้วนทีหลังได้
ใช่ใช่ อ่า อื
นะครับ
มค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
เอา เอาอาหารสารอาหารไม่พอ
ค่ะ
เอาอะไรให้ลูกเขากิน
อาหารที่อาจารย์ว่าไม่ว่าจะเป็นไก่ตุ๋นนะคะแล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศเยอะๆพริกไทยอะไรพวกนี้นะคะอาจารย์หรืออาจจะเป็นปลาปลาช่อนผักขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์นะ
อืม ครับ ครับ ได้หมดแล้วครับ
แล้วอาจจะเป็นไข่ทั้งลูกแล้ว
ปลาช่อน
ค่ะนอกจากจะส่วนที่อาจารย์ว่าจะไปบำรุงร่างกายของคุณแม่ให้แข็งแรงแล้วเนี่ยมันยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงน้ำนมให้มีปริมาณเยอะด้วยไหมอาจารย์
ครับ มีครับ
อ๋อด้วยเหมือนกันมันมันมันจะส่งผลถึงกันทันทีเลย
ใช่ครับ นะฮะ ใช่คือปลาช่อนตัวหนึ่งที่ว่าบำรุง
อืม ค่ะ
เลือดลมได้ค่อนข้างดีนะจริงๆปลาตัวอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องปลาช่อน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ปลาตัวอื่นก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
ปลาช่อนมันผมว่าเออผมชอบปลาช่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเลี้ยง
ค่ะ อาจารย์แล้วอย่างคำว่าไก่ตุ๋นเนี่ยจำเป็นต้องแบบตุ๋นแบบเป็นยาจีนต้องขนาดนั้นไหม
ไม่จำเป็นฮะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าพอเป็นเลี่ยงยา
ค่ะ อ
นะฮะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกินยา
ืม ค่ะ
นะครับตุ๋นธรรมดานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เอา เอา ไก่มาตัวหนึ่ง
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ถอดเขาเรียกว่าถอดเสื้อก็คือเอาหนังทิ้ง
ถอดหนังเอาหนังออกหมด
นะฮะแล้วก็ทุบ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 ให้แตกแล้วก็เข้าไปตุ๋น
อืม ทุบ ทุบ ทุบไก่
ทุบไก่
ทุบทั้งตัวเนี่ยนะอาจารย์นะ
ไก่ต้องทุบให้มันน่วมเลย
อ๋อค่ะ
นะฮะให้กระดูกมัน แตกหมดเลย
ค่ะ
ให้ละเอียดนะฮะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
อันนั้นแล้วค่อยไปเอาไป ตุ๋นก็จะช่วยได้เยอะ
อ่าฮะ ก็ใส่พริกไทยใส่เครื่องเทศทำเป็นต้มยงต้มยำอะไรบ้างก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้หมดเลย ครับ
นะให้เน้นพวกเครื่องเทศจะได้มีการขับลมขับอะไรได้ด้วย
ครับ ใช่ใช่นะฮะคือคือ
นะคะอ่าฮะ
พยายามอย่ากินยา
แต่ดีจังเลยอาจารย์คำถามนี้ที่คุณสุภาพรบอกคือ คือคุณแม่ยังตั้งใจที่จะให้นมลูกไง เพราะเห็นอาจารย์บอกว่านมแม่นี่สำคัญมากๆเลยสำหรับเด็ก
ใช่ครับนะฮะแต่ว่าถ้าหกเดือนไปแล้วถ้าไม่พอนะฮะ
อืม ค่ะ
<coughs> น้ำนมของเราก็จะเริ่มใสลงนะฮะแล้วก็อาจจะใช้ตัวอื่นเสริมได้แล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อาจจะ คนไทยเขาใช้กล้วย
ใช่ใช้กล้วยน้ำว้าขูดนะนะฮะ
นะฮะ ใช่คนจีนเขาจะใช้ ข้าวต้ม
ข้าวต้มเหรอคะ
ครับคือ
ข้าวต้ม
ทำทำคล้ายๆเป็นโจ๊ก
อืมค่ะ
นะฮะแต่ว่าโจ๊กนี่แทนที่ว่าจะเราจะต้มด้วยน้ำเปล่านะต้องใช้น้ำซุปเป็นตัวต้ม
ค่ะ ใส่เกลือใส่ตับใส่อะไรด้วยไหมคะ
ใช่นะครับ
อ๋อ ตุ๋นอย่างนั้นน่ะนะคะอืม
ใช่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 นะฮะ
นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นคำถามของคุณสุภาพรนะคะ อาจารย์คะรองช้ำนี่สงสัย อาจารย์จะมีปิดอะไรสั้นๆไหมเกี่ยวกับเรื่องรองช้ำ
รองช้ำ
สั้นๆนิดนึง
วิธีการลองลองช้ำรักษาวิธีการ ดีที่สุดนะฮะยังเป็นฝังเข็มอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะฮะทำให้ฝังเข็มก็จะช่วยได้เยอะ
ค่ะ รักษาหายขาดเลยไหมคะ
นะครับ ขาดครับ
ขาดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ และนี่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรื่องราวของอาการรองช้ำนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของสุขภาพร่างกายยังมีอีกหลากหลายประเด็น สมุนไพรจีนก็มีอีกหลากหลายนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมในรายการคลีนิคไทยจีนได้ในตอนต่อๆไปนะคะ วันนี้อาจารย์ชรัตน์งามศรัทธาหรือว่าคุณหมอปิงนะคะ อ้อยคเนพรพิทักษ์พงศ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ